Dead Rails แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ใช้รถไฟในการเดินทาง แต่ผมจะใช้ส้นตีน ใช่ครับ ส้นตีนนั่นแหละครับทุกคนในการเดินทาง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะไปได้กันถึงขนาดไหน และก่อนจะออกเดินทางก็ฝากร้านเจมี่เอาไว้หน่อย กด game pass ขายรหัสครบจบในที่เดียว เริ่มมาก็ตาม step เอาทองไปทำการแลกเปลี่ยนได้เงินมา 70 เหรียญแล้วจากนั้นผมก็ไปทำการซื้อปืนเลยใส่หมดแม็กเงินเหลือ 5 ไม่รอช้าได้เวลาออกเดินทางด้วย 2 เท้าของเรา เดินมาเกือบ 5 ทีผมก็ได้มาเจอบ้านหลังที่มันติดไฟ ด้วยความสงสัยผมจึงเดินเข้ามาดู แล้วก็เจอซอมบี้หนึ่งตัวทำการฆ่ามันไป แล้วก็ปล้นของในบ้านจนเกือบหมดได้เป็นกระสุนปืนไรเฟิลแล้วก็ปืนเลื่อยไฟฟ้า แต่ทว่าทำไมปืนมันเหมือนลูกซองวะ และในคืนแรกของผมนั้นก็พบกับจันทร์สีเลือด แล้วมันก็มีแวมไพร์มา แต่ไม่ต้องกลัวผมมีปืนเตรียมเอาไว้แล้ว มันเข้ามาผมก็เป่าทิ้งล่วงเป็นมะม่วงกันเลย พอรุ่งสว่างผมก็ได้มาเจอบ้านหนึ่งหลัง และหลังนี้มันก็มีซอมบี้ทั้ง 3 ตัวนุกกับพ่อแม่ลูก ผมจึงเก็บของที่มันสามารถเอาไปขายได้ แล้วก็ไปกันต่อ แล้วก็มาเจอบ้านที่มียา แวะไปเอามาสักหน่อยได้มาเต็มเลย เดินมาถึงสักพักผมก็มาเจอหมู่บ้านที่ปลอดภัย ยังไม่ทันทำอะไรผมก็รีบขายของ ได้เงินมาก็มาทำการซื้อกระสุนพร้อมกับยาของมันต้องมี พอฟ้าสว่างก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมมาเล่าว่าเจออะไรกันบ้าง คลิปนี้คงหลายนาที งั้นผมขอสรุปสั้นๆตามนี้ ผมเจอคาวบอยจึงทำการฆ่ามัน เงินที่ได้มานั้นจึงเอาไปซื้อเกราะโคตรเฟี้ยว ในระหว่างเดินทางผมก็เจอกับอะไรมากมาย อย่างเช่นแคมป์คาวบอยปล้นกระสุนและปืนมาบึ้มบั้ม พอมีของหน่อยนั้นได้เวลาห้าว บุกหมู่บ้านซอมบี้ ได้รหัสแล้วก็ไปทำการไขแบงค์ ได้ทองแล้วก็ได้สกุลเงินมาเต็มเลย จากนั้นก็ได้มาเจอหมู่บ้านร้าง ที่นี่ไม่มีใครนอกจากสกุลเงิน ฟาร์มมาขนาดนี้ก็มาทำการขายของอย่างรวย เงินที่ได้ก็มาทำการอัปเกรดชุดเกราะแล้วก็มาทำการซื้อกระสุน ยงยาก็ต้องพร้อม และหลังจากนี้ขอไม่ทำการอธิบายอะไรสับตีนแตกไปที่ 80,000 เมตร ไปที่เม็กซิโกกัน แต่ขอแอบบอกไว้หน่อย คลิปนี้ผมเดินเป็นชั่วโมงเลย และพอมาถึงจุดจบของเกมผมก็ทำการเปิดก่อนได้ปูดไล่ยิงคาวบอย จนมันนอนกลิ้งเป็นขนุนกันเลย พอคาวบอยตายหมดผมก็ไปทำการรีบหมุนสะพานให้มันลงมา แต่กว่าสะพานจะลงมาใช้เวลาตั้ง 4 นาที แล้วหลังจากนี้นรกทั้งมนุษย์หมาป่า ทั้งแวมไพร์ทั้งคาวบอย ทั้งซอมบี้ มันโถมมาที่ผมคนเดียว ยาผมมีเป็น10แต่ใช้ไม่เคยจะทันมันมาเยอะเกิน และผมก็แตกเล่นคนเดียวไม่เคยไหว สงสัยต้องให้คนแบกใครอยากเล่นกับผมคอมเมนต์มา